กระหึ่ม แพรพลอย เผยสองสาเหตุ ฟุตซอลหญิงไทย ชนะ ญี่ปุ่น ซิวแชมป์กลุ่มชิงแชมป์เอเชีย กระหึ่ม แพรพลอย เผยสองสาเหตุ ฟุตซอลหญิงไทย แซงชนะ ญี่ปุ่น ซิวแชมป์กลุ่มชิงแชมป์เอเชีย วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แพรพลอยหัวใจเพชรกองหน้าฟุตซอลหญิงทีมชาติไทย ให้สัมภาษณ์หลังเกมฟุตซอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบห้า เอ ซี Women S Futsal Asian Cup สองพันยี่สิบห้า กลุ่ม C นัดที่ สาม เกมนี้ฟุตซอลหญิงทีมชาติไทยอันดับ ห้า ของโลกโดนทีมชาติญี่ปุ่นทีมอันดับ สิบ ของโลกออกนำไปก่อนในนาทีที่ ยี่สิบหก แต่มายิงแซง สาม ประตูรวดจากดาริกาเพียรพายลุนนาทีที่ ยี่สิบหก และแพรพลอยหัวใจเพชรเมาคนเดียว สอง ลูกนาทีที่ ยี่สิบเก้า และ สามสิบสาม ทำให้ฟุตซอลหญิงทีมชาติไทยผ่านเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้ายฟุตซอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบห้า ในฐานะแชมป์กลุ่ม C ส่วนญี่ปุ่นเข้ารอบในฐานะรองแชมป์กลุ่ม C ขณะที่คู่ในกลุ่มเดียวกันอินโดนีเซียชนะบาเรน ห้าถึงหนึ่ง หลังจบเกมแพรพลอยหัวใจเพชรกล่าวว่าวันนี้รู้สึกดีใจมากแล้วก็สะใจสุดๆที่ยิงได้สองประตูช่วยให้ทีมชนะไปด้วยสกอร์ สามถึงหนึ่ง เกมนี้เรามีความกระตือรือร้นและดุดันขึ้นก่อนเกมกับอินโดนีเซียเราเสียสมาธิกันไปเล็กน้อยจนทำให้รูปเกมเปลี่ยนไปและมาตรฐาน drop ลงไปสองสาเหตุไทยชนะญี่ปุ่นตอนลงสนามโค้ชโอธนาธรสันทนาประสิทธิ์หัวหน้าผู้ฝึกสอนฟุตซอลหญิงทีมชาติไทยก็ปรับเปลี่ยนแผนการเล่นพยายามกระตุ้นให้เรามีความกระหายก็ประทับใจเพื่อนร่วมทีมทุกคนที่ช่วยกันรุกและรับบล็อกบอลเราช่วยกันทุกอย่างจนได้รับชัยชนะตอนยิงทั้งสองลูกก็ใส่ไปก่อนไม่ได้คิดอะไรคิดว่าจะยิงให้ได้อย่างเดียวฝากแฟนฟุตซอลช่วยเชียร์พวกเรากันด้วยค่ะช่วยเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะโปรแกรมนัดต่อไปของฟุตซอลหญิงทีมชาติไทยจะแข่งขันฟุตซอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบห้า เอ ซี Women S Futsal Asian Cup สองพันยี่สิบห้า รอบ แปด ทีมสุดท้ายพบกับฮ่องกงอันดับ ยี่สิบเก้า ของโลกณสนามกีฬาโฮฮอตในวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสามนาฬิกาตามเวลาประเทศไทยถ่ายทอดสดทาง YouTube เอ เอฟ ซี Asian กับ